เดี๋ยวกูถามอะไรมึงตอบมารู้ป่ะ ขี่ช้าง
อะไรขี่ช้างไอ้เย็ดแม่มันสุภาษิตเหี้ยตอนเช้าเนี่ยอยู่โรงเรียนเหรอ
บอกหน่อยบอกหน่อย
กูบอกขี่ช้างมึงก็ตอบมาดิขี่ช้าง
ขี่ช้าง เมื่อยไหม ไอ้เย็ดแม่
อะไรวะอะไรวะ
เข็นครก
เข็นครก
เข็นครกอะไรวะ
เข็นครก
กูไม่เคยเรียน
ไม่สุภาษิตไง
มึงไม่เรียนได้ยังไง
เข็นครกขึ้นอะไร
ฮะ
เข็นครกขึ้นอะไร
ขึ้นภูเขา
อ่ะเห็นไหม
เออก็ถูกไง
อ๋อ
น้ำเชี่ยว
น้ำเชี่ยวใส่น้ำตาลสิ
ไอ้ก็อะไรวะ
กินบนเรือน
ฮะ
กินบนเรือน
เอาเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยแม่
เฮ้ยดังกว่านี้
อะไร
กินบนเรือนอะไร
มึงก็ตอบคำถาม
กินบนเรือนนะ
เออ
อ่ะกินบนเรือน
กินบนเรือน
อ่ะ
กินเสร็จเอาไปล้างด้วย
แล้วก็ ช้างตายทั้งตัว
เอาใส่ครัวแล้วปิดให้มิด